กับภารกิจยกคานสะพานลงครับ ไปบ่ได้ครับ แผนการบ่สำเร็จครับ นั่น รถเครนก็ติดครับ หน้าเงยแล้วครับพี่น้อง อ๋อ เงยแล้วครับ เอา ขึ้นบ่ กดตัวไหน ฮะ ผมกลัวสลิงขาดเลย มันลงแล้วนะ หน้าเงยแล้วเนี่ย สลิงมันยาว เอาตัวนี้พอดีเลย ใช่ไหม ไม่ได้เหรอ หน้าหงายแล้วเนี่ย
ดึงให้มันตึงได้ไหม ดึงให้สลิงมันตึงแล้วก็กดลงอ่ะ
มันไม่ตึงเหรอ เมื่อกี้มันตึงแล้วนะ
ไม่ตึง มันไม่ตึง
เอา น่าจะได้ เอาตัวนี้ขึ้นมาอีก ใส่ตัวนึงพับเลยนะ
ฮะ
น่าจะพับเลยสลิง
ได้ไง
เออ บอกเขายัง
แป๊บนึงพี่ แป๊บนึง
ค่ำเหรอ เอ้า คุณ ได้ปะ โอ้โห
ไหวปะล่ะ
ว่ามันบ่ไหว เอา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เอาหยังฮองก่อนเลย เดี๋ยว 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 เอารถเครนออกมันบ่ได้ดอก เอาแผ่นฮองเลย แผ่นฮองล้อเลย เอารถยับตัวไหม มันจะค้ำ มันบ่ได้ดอก แน่นอนเจ้าว่า เอารถขึ้นเลย เอาแผ่นฮองล้อเลย เอิ้นมา เอิ้นมา มันบ่แล้วเด้นี่ เอารถออกเลย ตั้งรถใหม่หัวหน้า ฮะ เออ ลูกพี่ เอารถออกไปตั้งรถใหม่ ลอยไว้จังซี่ละ ฮองล้อเลย มันจะค่ำเด้